การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
โอ้ยหิวรู้ไหมพี่แหวนให้มาแค่เนี้ยไม่มันไม่พอ มันไม่ work อ่ะ you I เห็นของกินเยอะมากเลย ยังไม่สงสารอะไรเลยเหรอเนี่ยฮะ ดูดิเหลือสี่ร้อยเฮ้ยสี่ร้อยก็สี่ร้อยจะใช้หมดเลย ขอให้เจอคนที่ใจดีดีหน่อยเถอะเพียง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 มีคนใจดีพาไปเที่ยวตลาด เอฟฟี่ดีใจดีใจคนไทยใจดีทุกคนโอ๊ะในที่สุดเราก็ถึงตลาดนัดแล้ว ไปดูของกินดีกว่าเผื่อจะมีอะไรไปซื้อฝากพี่แหวนเตดมเตดมพี่คะ Rice Krispie นี่เท่าไหร่คะ Dude, like Rice Krispie, right? It's Rice Krispie, right? No, yes.
ยูขนมนางเล็บ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ขนมนางเล็บ
อ๋อไอ้คิดว่า Rice Krispie งั้นพี่คะเอาอันนี้ที่หนึ่งครับ นะคะพี่แหวนนี่แบบ ให้ตังค์น้อยมากเอาป้าเอาคนละอันป้า
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เอาไหม อืมงั้นขอบคุณนะเออแล้วพวกเธอชื่ออะไรกันนะ
ชื่อเอิร์ธค่ะ
ชื่อเอิร์ธ
ไอค่ะ
โอ้โห ไอชื่อเอฟฟี่นะ
มา
มาจากรายการของพี่แหวนจากกรุงเทพอืมแล้วมากันสองคนเหรอ
ค่ะ
นี่เรามาเดินเล่นด้วยกันป่ะเอาป่ะมาคนเดียว
ไปก็ได้ค่ะ
ไปนะไปเนาะไป ที่นี่มีอะไรเที่ยวบ้างอะ คนที่นี่นะคะก็ใจดีมากเลยค่ะเพิ่งคุยปุ๊บเป็นเพื่อนกันปั๊บเง่ พี่แหวนคะหรือซื้อไปฝาก <laughs> อุ้ยรีบกลับบ้านกันปะ
เฮ้ยแต่มันดึกแล้วอ่ะจะรีบกลับ
รีบกลับแล้วเหรอโอ้ยเซ็งเลยอ่ะ
เอ้ยเอางี้ไหมไปบ้านเราก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีโอเคไหม
อืมมันจะดีเหรอ
เฮ้ยไม่เป็นไร
อืมไปกัน
โอเค
ไปเถอะไป
พอดีเดี๋ยวได้กินข้าวด้วยกันนะ เนี่ยมีอาหารอีสานทานได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะของโปรดเลยค่ะ ถึงเอฟฟี่เหลือแค่สองร้อยแต่คนไทยใจดีทุกคนก็ดูแลเอฟฟี่เหมือนครอบครัวเดียวกันนะคะคนไทยนี่ใจดีทุกคนเลยนะคะได้ที่พักอยู่ฟรีและได้กินของอร่อยด้วยเอฟฟี่ล่าตายแล้วเย้ Hello How are you
ฮัลโหลเป็นยังไงบ้างคะคุณน้องเที่ยวสนุกไหม
สนุกมากค่ะ
จริงหรือเปล่าเป็นยังไงคะเงินเหลือเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ที่ตอนนี้ขายเหลือประมาณสองสามร้อยอะค่ะ เหลือแค่แบบ
สองสามร้อย
ก็ต้องมีแบบช้อปปิ้งบ้างต้องมีดูของบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ดูของดูของนะคะ แต่ไม่เป็นไรสองร้อยบาทพี่เชื่อว่าคุณน้องจะมีชีวิตรอดถึงวันพรุ่งนี้แน่นอน
หรอไม่ไม่พอ นั่นนั่นนั่น
อ๋อ โอ้ยนี่เมืองไทยนะคะคุณน้องไม่ใช่อิตาลีรับรองสองร้อยบาทพอแน่นอนนี่จะนอนแล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องล้างหน้านะแล้วก็ไปไปหั่นแตงกวาเอามาโปะตาเพราะตาเริ่มเหี่ยวเบาๆแล้วนิดนึงตอนนี้นะคะคุณน้องนอนหลับให้สบายฝันดีแล้วเชื่อว่าสองร้อยบาทได้อยู่ได้แน่นอน because this is Thailand you know
ใช่แหละใช่เลย
ฮัลโหลฮัลโหล
โอเคค่ะ
มาเลยนะ
โอเคโอเค
เที่ยวให้สนุกนะจ๊ะนะ
Good night บ๊ายบาย <laughs> ไม่อาบแล้ว นอนอย่างเงี้ยแหละ งอน เหลือแค่สองร้อยบาท พรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะ <laughs>